หิวข้าวแล้วเด้อบัดนี้ หิวข้าวละ คุณอาจี
มีขนมอยู่ในอัน ผัดหน่อไม้ก็น่าสิยังอยู่ โปกหัวเจ้าของหน่อย
คุณอาจีไม่ง่วงนอนเหรอ
เฮ้ย นั่น
โอ้ย อีหลี
ไม่ร้อง ไม่ร้อง แค่นี้เบาๆ แค่นี้เบาๆ ไอกี้ คุณไอกี้ เอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ยิ้มหวานจังเลย คุณไอกี้ โป๊กใหม่ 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 โป๊กใหม่แล้ว สังเกตนิ้วมือนางนะ นิ้วมือนาง นิ้วชี้นางจะแกะ แกะ แกะ แกะทุกสิ่งทุกอย่าง นางจะแกะทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ไหมคุณไอกี้ เอ้ย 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 อ่ะ น่ะ น่ะ เห็นไหม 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 นิ้วชี้นางจะแกะ แกะ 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 เอ้ย เอ้ย เออ ของเล่นมีเยอะแยะ แต่อาจีชอบเล่นไฟฉาย คุณอาจี เอ๊ะ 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 ตอนนี้ได้เวลาของคุณอาจีจะนอนแล้ว แต่ว่ายังไม่นอน ง่วงหรือยังเอ่ย อาจีง่วงหรือยัง คุณอาจีง่วงหรือยังคะ หืม คุณอาจี โป๊กใหม่ โป๊กใหม่ โป๊กเลย โป๊กเลย เอ๊ะ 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 แคะ แคะไปเรื่อยๆ โป๊ก โป๊กไม่โป๊ก โป๊กไม่โป๊ก ดิ อะไร อะไร คุณอากีสนุกอยู่คนเดียว สนุกคนเดียวเลย ว้าย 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 เลียพื้นแล้ว ถอนหายใจแล้ว คุณอากีถอนหายใจแล้ว อ่ะ เกา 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 แคะ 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 นักสำรวจตัวน้อย แคะทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิตของนางจะแคะทุกสิ่งทุกอย่าง ถ่ายไว้ให้คุณอากีดูตอนโตนะคะ ตอนนี้อากี 8 เดือนกับอีก วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 27 สิงหา 2565 อากี 8 เดือน 17 วัน เฮ้ย คุณพ่อถ่ายให้ คุณพ่อเป็นคนถ่าย อากีกำลังเล่นก่อนจะนอน ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มตรงพอดี ตอนนี้อากียังไม่คลานนะคะ อากียังไม่คลานเลย 8 เดือนจะ 9 เดือนแล้ว 8 เดือนกับอีก 17 วัน อากีไม่ให้ใครอุ้มเลย นอกจากคุณแม่กับคุณยายกับคุณตาสามคน คุณพ่อเขาไม่ค่อยได้อุ้มเลย
ว้าย ว้าย
อาทิตย์ที่แล้วคุณยายกีติดโควิดนะคะทุกคน คุณยายกีติดโควิดนะคะทุกคน